สงบไว้ก่อนนะครับ ความสงบนั้นเป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในความสงบ เพราะว่าความสงบนั้นทำให้ไม่ต้องเกิดตาย ไม่ต้องเกิดทุกข์ ไม่ต้องเกิดปัญหา เป็นการชนะปัญหาอุปสรรค ชนะทุกข์ได้ ฉะนั้นให้เราศรัทธาในความสงบนะครับ เมื่อเราศรัทธาในความสงบ ก็สามารถที่จะรักษาความทุกข์และคลายทุกข์ คลายความกังวล ฉะนั้นจงศรัทธาในความสงบ เมื่อสงบแล้วก็เย็นและก็เป็นประโยชน์ เพราะถ้าเราสงบอยู่เสมอ มีศรัทธาในความสงบ ความวุ่นวาย ความทุกข์ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ เราก็สามารถที่จะจัดการบริหารไปได้ด้วยความสงบ เมื่อเราเชื่อในความสงบ เราก็จะพ้นทุกข์ พ้นอุปสรรค พ้นปัญหา สามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรค ทุกปัญหา ทุกเหตุการณ์ไปได้ ความสงบย่อมชนะความวุ่นวาย เพราะว่าทุกครั้งที่สรรพสัตว์วุ่นวายนั้น สรรพสัตว์ได้แพ้ ได้ทุกข์ ได้ปัญหา ได้ความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ความศรัทธาในความสงบช่วยได้เสมอนะครับ ทุกครั้งที่เราสงบ เราก็สามารถผ่านทุกอารมณ์ ทุกความรู้สึก ทุกความนึกคิด ทุกความเคลื่อนไหวนะครับ เพราะว่าสิ่งนั้นจะเป็นความทุกข์นะครับ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ หรือว่าเรื่องราวต่างๆ เกิดจากกรรม เกิดจากผลของกรรม กิเลส ผลของกิเลสวิบาก ผลของวิบาก แต่เมื่อใดเราสงบ เราสามารถชำระกรรมกิเลสวิบากได้นะครับ ฉันจงศรัทธาในความสงบ เมื่อสงบแล้ว ชีวิตก็จะเยือกเย็นครับชีวิตก็จะสงบ ชีวิตก็จะอิสระ เพราะว่าที่เรามีปัญหาได้รับโทษรับทุกข์ ได้รับเวรภัยนะครับ ถูกกระทบกระทั่งให้หวั่นไหว ให้วุ่นวาย ให้ต้องหนีต้องสู้ ก็เพราะว่าขาดความสงบ แต่เมื่อเราสงบแล้ว ชีวิตก็ น่ารื่นรมนะครับชีวิตก็อิสระ ฉันจงอยู่ด้วยความสงบ ความสงบจะทำให้เราอยู่ได้ อยู่เย็น อยู่เป็นสุข อยู่อย่างอิสระ อยู่อย่างเบาสบาย อยู่ด้วยความสงบนะครับทำงานด้วยความสงบ ใช้ชีวิตด้วยความสงบ จะศึกษาเล่าเรียน ก็ด้วยความสงบ ทุกความสงบนะครับจะสยบทุกความเคลื่อนไหว สยบทุกการเกิดขึ้นของความทุกข์ สยบความเปลี่ยนแปลง สยบความไม่เที่ยง สยบความทุกข์ สยบสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับทำให้เราศรัทธาในความสงบ เชื่อในความสงบ ว่าสามารถที่จะชนะความทุกข์ ความฟุ้งซ่าน ความเดือดร้อน ความวุ่นวายในชีวิตของตัวเอง นั้นจงมั่นใจในความสงบ เมื่อเรามั่นใจในความสงบ เหมือนเรามั่นใจตัวเองนะครับ เพราะว่าความมั่นใจในความสงบนี่เองนะมั่นอยู่ในความสงบ เชื่อมั่นอยู่ในความสงบ ตั้งมั่นอยู่ในความสงบ มันก็จะทำให้เรานั้นไม่เป็นปัญหาเสียเอง ไม่เป็นต้นเรื่อง ไม่เป็นต้นแบบแห่งความทุกข์ ความวุ่นวาย แต่ว่าเราจะเป็นต้นแบบของความสุขสงบเย็นนะครับ เป็นผู้นำทางความสงบ ความอิสระ เชื่อมั่นในความสงบ มั่นใจในความสงบ และเชื่อมั่นในความสงบ อยู่ด้วยความสงบ อยู่เสมอ เมื่อเราอยู่ท่ามกลางความสงบ ความสงบนั้นก็จะรักษาดูแลปกป้องนะครับ ไม่ให้เป็นทุกข์ ไม่ให้เป็นกังวล ไม่ให้เครียด ไม่ให้ทุกข์ยากลำบากนะครับฉะนั้นอยู่ด้วยความสงบ เมื่อเราอยู่กับความสงบ อยู่ด้วยความสงบ ดำเนินชีวิตด้วยความสงบ ชีวิตจึงจะพอเพียง ชีวิตจึงจะอยู่ได้ จึงชีวิตจึงจะเป็นปกติ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตด้วยความสงบ อยู่ด้วยความสงบ อยู่เสมอนะครับ ทุกก้าวย่างของชีวิต ให้ดำเนินชีวิตด้วยความสงบ สงบเย็นเป็นประโยชน์ สงบเย็นเป็นสุขนะสงบเย็นเป็นสาระ ท่านจงมีความสงบอยู่เสมอ ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความสงบ เมื่อสงบแล้วทุกอย่างมันนิ่ง มันหยุดมันเย็นนะครับ มันพอดี มันลงตัว มันสมดุลนะครับ ฉะนั้นโอกาสจังหวะของชีวิตที่ดีสุดคือการอยู่ด้วยความสงบ นะครับ เมื่อเรามีความสงบแล้ว มันไม่ต้องว้าวุ่นไม่ต้องวุ่นวาย นะครับ ไม่ต้องเกิดกิเลส ไม่ต้องเกิดกรรม ไม่ต้องเกิดวิบาก เพราะว่าความสงบ นะครับ กายสงบ เวทนาสงบ จิตสงบ ธรรมสงบ การรู้การเห็นการได้ยินสงบ การรับจำคิดรู้สงบ สงบจากการปรุงแต่ง นะครับ ก็อยู่ด้วยความสงบ เพราะว่า เมื่อเราสงบ โลกก็สงบ ชีวิตก็สงบ ไม่มีอะไร ที่ไม่สงบอีก นะครับ ฉะนั้นการอยู่ด้วยความสงบ การดำเนินชีวิตด้วยความสงบ จึงเป็นสิ่งจำเป็นเร่งด่วน นะครับ เพราะว่าเราขาดอะไรก็ขาดอยู่แล้ว แต่ความสงบนั้น ขาดไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราขาดความสงบ ถึงเราจะมีจะเป็นจะได้ ทุกอย่าง แต่มันก็ยังไม่สงบ เพราะว่า มันยังเป็นทุกข์ ยังเป็นกิเลสเป็นกรรมเป็นวิบาก ฉะนั้น เมื่อเรามีความสงบเราจึงเต็ม บริบูรณ์จึงพอ จึงหยุดจึงเย็นจึงนิ่งจึงเฉย จึงปล่อยวางได้ ฉะนั้น อาศัยความสงบ อย่าสยบสรรพสิ่ง สรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งหลายได้ นะครับ เมื่อสงบแล้วประโยชน์สุขทรัพย์นิพพาน ก็เกิดขึ้น นะครับ ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนา ก็เกิดขึ้น ฉัน จงเชื่อมั่นในความสงบ ศรัทธาในความสงบ เพราะเมื่อเรามีความเชื่อมั่นในความสงบ ศรัทธาในความสงบ เราจะอยู่ได้ อยู่เป็นอยู่เย็น อยู่อย่างอิสระและสันติ อยู่อย่างไม่ต้องกลัว ไม่ต้องสะดุ้ง ไม่ต้องหวั่นไหว นะครับ เชื่อมั่นในความสงบ เมื่อศรัทธาเชื่อมั่นในความสงบแล้ว เราจะสงบมาก สงบสุข สงบสบาย สงบสะดวก สงบเย็น สงบและเป็นประโยชน์ นะครับ ฉะนั้นให้เราอยู่ด้วยความสงบ นะครับไม่ว่า สงบจากสังขาร สงบจากธรรมทั้งหลาย เมื่อสงบแล้ว สงบการเกิดการตาย สงบจากความทุกข์ความกังวล สงบจากความ รบกวนจาก ธรรมชาติ จากธรรมจากสังขาร เมื่อสงบแล้ว ชีวิตก็ว่างโล่งโปร่งเบาสบายนะครับ ใช้ชีวิตอย่างสงบเย็นอยู่เสมอ เพราะว่าทุกครั้งที่ชีวิตสงบนะครับ ก็ไม่หลงเชื่อความคิด ไม่หลงปรุงแต่งนะครับ ไม่หลงโลก ไม่หลงอารมณ์ ไม่หลงความรู้สึก จงใช้ชีวิตอย่างสงบอยู่เสมอ เมื่อชีวิตสงบแล้วนะครับ ไม่หลงอารมณ์ ไม่หลงความคิด ไม่หลงความรู้ความเห็นความเข้าใจ ไม่หลงการจดจำอ่านเขียนเรียนรู้ ไม่หลงความปรารถนา ฉะนั้น เชื่อในความสงบ ความสงบจะสยบทุกสิ่ง เพราะว่าถ้าขาดความสงบ อารมณ์ก็กวนนะครับ ความทุกข์ความกังวลก็กวนนะครับ สิ่งต่างๆก็จะกวนจิตกวนใจได้ จิตใจจริงๆนั้นต้องการความสงบนะครับ สงบเย็นสงบสุข สงบสบายนะครับ มีความตั้งมั่นอยู่ภายใน มีความผ่องใสร่าเริงแจ่มใสเบิกบาน เอิบอิ่มนะครับ เป็นปกติสุข อาศัยความสงบเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิต อาศัยความสงบเป็นเหตุผล อาศัยความสงบเป็นเครื่องอยู่นะครับ อยู่ด้วยความสงบ เมื่ออยู่ด้วยความสงบสงัดวิเวกนะครับ ชีวิตก็จะเป็นประโยชน์เป็นสาระเป็นแก่นสารนะครับ ชีวิตก็จะปลอดภัยนะครับ ชีวิตก็จะมั่นคง ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จ ด้วยอาศัยความสงบนะครับ อยู่ด้วยความสงบ อาศัยความสงบเป็นอยู่นะครับ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายประสบความสงบสุขในชีวิต ประสบความสงบเย็นนะครับ อยู่ด้วยความสงบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะพบเจอนะครับ ชีวิตจะเจอสถานการณ์ ปรากฏการณ์เหตุการณ์ เรื่องราวต่างๆ ให้เราท่านทั้งหลายอาศัยความสงบ ใช้ความสงบ อยู่ด้วยความสงบ ดำเนินชีวิตไปด้วยความสงบอยู่เสมอ ให้เชื่อมั่นในความสงบ ว่าความสงบจะช่วยท่านได้อย่างแน่นอน ทุกๆเรื่องท่านประสบความสำเร็จได้ด้วยความสงบ ถ้าวุ่นวายแล้วชีวิตมีแต่ความล้มเหลวผิดหวัง ขาดแคลน ทุกข์ยากลำบาก แต่เมื่อใดท่านมีความสงบ ชีวิตท่านจะประสบความสุขสำเร็จสมหวังสมปรารถนา อยู่ดีกินดี มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขสำเร็จสมหวัง ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เราท่านทั้งหลาย อาศัยความสงบกายสงบวาจา สงบใจ สงบตาหูจมูกลิ้นกายใจ สงบความคิดคำพูดกระทำ สงบอารมณ์ สงบความรู้สึก สงบความคิด สงบจิตใจ สงบทั้งหมดนะครับ อยู่ด้วยความสงบสม่ำเสมอตลอดเวลานะครับ แล้วชีวิตจะสำเร็จสมหวังสมปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ อยู่ด้วยความสงบ เชื่อมั่นในความสงบตลอดกาลตลอดเวลา สาธุ สาธุ สาธุ